โรงเรียนปักธงชัยชุณหะวัณวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนพื้นที่ สามสิบสี่ ไร่ สามงาน เก้าสิบห้า ตารางวา ผู้อำนวยการคนปัจจุบัน ดอกเตอร์เฉลิมยศ พุทธา มีอาคารเพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอนทั้งหมด ห้า หลัง หนึ่ง หอประชุม หนึ่ง ห้องสมุด หนึ่ง สนามฟุตบอล หนึ่ง สนามบาสเกตบอล หนึ่ง สนามตะกร้อ และ หนึ่ง สนามสำหรับวอลเลย์บอล แบ่งออกเป็นห้องเรียนทั้งหมด ห้าสิบหก ห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ สาม ห้องเรียน ห้องวิทยาศาสตร์ สอง ห้องเรียน และห้องสังคม จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด คน แบ่งออกได้ดังนี้ ข้าราชการครู ห้าสิบสาม คน บุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน บุคลากรฝ่ายสนับสนุนการศึกษา สิบสาม คน จำนวนนักเรียนของโรงเรียนปักธงชัยชุณหะวัณวิทยาคาร รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบ คน โดยแบ่งออกเป็นนักเรียนจากเขตพื้นที่บริการจาก แปด หมู่บ้าน ในเขตเทศบาลเมืองเมืองปัก และตำบลปักธงชัย จำนวน สามร้อยห้าสิบหก คน นักเรียนจากนอกเขตพื้นที่บริการ แบ่งออกเป็น หก อำเภอ จากอำเภอเมืองนครราชสีมา อำเภอโชคชัย อำเภอสูงเนิน อำเภอสีคิ้ว อำเภอวังน้ำเขียว และอำเภอคอนบุรี จำนวน หกร้อยเก้าสิบสี่ คน จำนวนของเด็กยากจนที่ผ่านการคัดกรองจากระบบปัจจัยพื้นฐานยากจน จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โรงเรียนปักธงชัยชุณหะวัณวิทยาคาร เปิดทำการสอนทั้งหมด สาม ระดับ ได้แก่ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนหลักสูตรพิเศษ สี่ หลักสูตร ดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรวิทย์คณิต สอง หลักสูตรภาษาอังกฤษ สาม หลักสูตรสู่ความเป็นเลิศ ด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ และนาฏศิลป์ สี่ หลักสูตรวิชาชีพช่าง และทั้งหมดนี้คือข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนปักธงชัยชุณหะวัณวิทยาคาร